สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ นี่ดีเตากเขาอีกเช่นเคยครับแต่ก็หลายแดดแล้วเดี๋ยวสิ สิได้เก็บกู้แล้ว ครับตากไว้บนอ้อมอ่าง อ้อมแอวอ้อมข้างเฮียนนี่แหละครับผม เตะสะเข่าให้มันแห้งครับผม แห้งแล้วก็สิเก็บกู้เข้าบ้านตัวบัดที่นี่ นะ ก่อนสิ เฮ็ดแบบนั้นกินเขากันครับผม มือเต็บปลาตองมาแล้วครับผม ปลาตองมาราบเหนียวกันนะ สู้ดุกดิกกินกันนะดุกดิก ใช่ไหมดุกดิกโอเค ครับ เดี๋ยวร้านนี้สิแห้งกันละ ครับผมก็ได้ปลาตอง ได้มาสี่ตัวครับผม ส่วน เสพใส่เบาอาแล้วบ่ มีคนมีเวียกมีงานครับช่วงนี้ก็เลยตอนแรกพุ่นละเพิ่นจะเก็บมาพบพอกัน ครับปลาตองกายสี่ตัวลาบเหนียว บ่ได้กินโดนแล้ว แต่ก็ ผู้ฝีมือแม่นบ่าวภูมิกับผมลาบเหนียวแต่ว่าผมก็สิลองเบิ่งกันนะมันสิเป็นบ่ หัวเกล็ดออกก่อนครับผม แรงโทรเอิ้นเสพใส่กับบ่าวอาบัด หายเขาซอยกันนะ หายยามแลงครับจะบ่ไงปานใดจังบ่เห็นคาย หลายแดดล่ะ ช่วงนี้บ่มีไผว่างหรอกครับต่างคนต่างมีเวียก ต้องยามแลงจึงจะพบพ้อกัน เฮ้อแม่ดุกดิก ดุกดิกกินลาบปลาตองไหมดุกดิก หัวเกล็ดออกแล้ว นี่ครับผม ใส่สากนวดเอาครับผม เอาบดเอานี่ จะแปดออกมาเอง นี่ครับ สองตัวได้นี่ ครับบีบออกเอา นวด นวดเนื้อมัน โอ้ย โอเค แปดออกมาอยู่ครับ นี่แหละ นวดเอานวดเอาเนื้อ นี่แหละครับปลาสี่ตัว แต่อาจจะบ่ได้เบิดไปได้ดอก ไว้แต่ ต้มสดน้ำมันร้อนครับผมต้มน้ำซุป เอา ซอย ขาใส่น้ำหอมครับผม น้ำปลาแดกมาเหยาะ ต้มมาแล้วครับผม หยอดลงใส่เลย นั่น ตำมาที่นี่ครับผมผสมกับ คลุกคลุกคลุกก็ได้ โอ้เหนียวแล้วครับ เริ่มดูดแล้ว ดู ดูดได้เลยครับเนี่ย โอ้เหนียวแล้วครับเหนียวแล้ว บู ครับเหนียว ครับ ปรุงครับ อืมนี่แหละ ลาบเหนียวปลาตองครับผม เหนียวครับอีดี นะครับมาตุยน้ำกันคุยน้ำกันเลย ปวด สุดยอดลาบเหนียวปลาตองครับผม ที่เด็ดเลย ซิมแล้ว ที่หนึ่ง ตัว นี่หูสั้นทองรองเอื่น เอื่นมากินเขาเลย ไว้ขนาดสิงโต เอื่นเป็นไรหนูเลย ลีลาครับผมนี่ครับต้ม ตองไก่เด้สดน้ำมันห่อนครับผมใส่บักกอกหน่วย นี่ ครับ เนื้อยังหลายอยู่เจ้เนี่ย โอ้คักอยู่เด้ครับ สูตรนัวเลย อืม คัก คักกิหลี เรียบร้อยครับผม ในการอยู่ลาบเหนียวปลาตองเอา ต้มก็เสร็จเรียบร้อย ผักกับ ในซ้ำในกระมังเลย ผักกาดหินครับผม ม้วนเข้าไปแบบที่นี่ นี่ห่อเข่า นี่ห่อสมผมได้ครับ เปรี้ยวโค สมงัว น่าจะเป็นคักอยู่ เดี๋ยวกินลาบเหนียวก่อน ลาบเหนียวก่อนนะ ส่วนอื่นค่อยว่ากันใหม่ มีส้มวัวด้วย เขาก็เหนียวเหนียวด้วย ว้าว ครับ อืมข้าวเหนียว ติดมือครับ เออการ แซ่บหลายเด้อเลยผมโอ้ ฝีมือคือกันส่วน อืม โอ้ เขาก็เลยสมซื่ออี ลูกโดด เข้ากันดี อากาศที่นะผม ต้มส้มปลา ต้มส้มปลากันที่หนึ่งเลย โอ้หน่วยแดงๆเลยครับ แดง เด็ดมาก โอ้ลืมสดน้ำ แจ่วเรียบต้มกันเลย สุดยอดเลยดิสิงโต เข่านะ ลูกด้วย เขาติดมือสุดแซ่บที่สุดแล้วครับ ที่ต้องเป็นหมกแห้งคักครับผม หมกใส่ใบตอง ปิ้งไปที่นี่เว้ย โอ้ แซ่บดีเด้อครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะ สะเข่าก่อนบัดที่นี่กินข้าวอิ่มแล้ว ได้การไว้ลาบเหนียวปลาตอง ไม่ได้กินดนแล้ว ฝีมืออยู่ครับผมแต่ก็มีแต่เบาพุ่ม ลาบเหนียวสู้กิน นี่ทีมงาน ต่างคนต่างอยากเวียกกับผมเลยบ่ได้ไปหาเพิ่นผมก็มาเฝ้าเขาเด้ ไก่บ่ได้เขาถอย พองขึ้นรถ หนีจ้อยเบิดอาลาดได้บ่ได้กินเด้ครับผม เดี๋ยวผมสะก่อนครับเข่าก่อนครับ เอาอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนเด้อ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม สะเข่าก่อน